ธุโน ภันเต จิระปรินิพพุโตปิ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานแล้ว ทรงสร้าง อันสำเร็จประโยชน์ไว้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ปัจฉิมาชนตานุปนานาสา ทรงมีพระหฤทัยอนุเคราะห์ อันเป็นชนรุ่นหลัง
อิเม สักกาเร ปนาคาละโอเตปะติคคัณหาตุ ขอผู้มีพระภาค